สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังวันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์จีนกันนะครับ เรื่อง Rat disaster รถไฟหนูหนู ออกเสียงนี่แบบว่าภาพยนตร์น่ารักนะครับ แต่จริงๆแล้วตรงกันข้ามเลยนะ แถมเนื้อหาในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตอนผมดูเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะฮะ ที่ไหนได้แม่งออกมาดีเฉยเลย คือต้องชมเลยนะครับว่าดีทุกอย่างมีส่วนแบ่งของความเป็นหนังสัตว์ประหลาด และก็ขับเคลื่อนด้วยความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ดราม่าก็มาใช้ได้ แถมมีมุกตลกด้วย ต้องบอกว่าครบรสเรื่องนี้ ใครอยากไปดูเองเนี่ยก็หาแอปไอเนี่ยไอไอซีจีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เรียกแอปอะไรนะครับ ลองไปโหลดมาแล้วก็หาหนังดูกันนะ รายเดือนแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นเองเนาะตอนนี้ไม่รู้โปรโมชั่นอะไรของเขานะครับ แต่ผมก็ไม่พลาดที่จะสมัครแล้วก็หาคอนเทนต์ใหม่ๆดู ส่วนใครที่อยากจะไปฟังสปอยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันก่อนด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะ กรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้น แยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของรถไฟหนูนรกหรือว่ารถไฟหนูหนูเริ่มขึ้นที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งที่ประเทศจีนก็มีตาลุงที่เป็นตัวละครเอกกำลังพาครอบครัวของเขาไปตามหาลูกสาวคนกลางที่อยู่ที่เมืองหลวงแล้วก็ไม่กลับบ้านสักทีด้วยความเป็นห่วงแกก็เลยอยากจะออกไปตามโดยที่ลูกสาวคนโตที่มีชื่อว่าถิงถิงคอยห้ามพ่อไว้ด้วยวันนี้พ่อจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยหลิงหลิงเนี่ยก็โตแล้วพ่อควรปล่อยเธอบ้างแต่คุณพ่อก็ไม่สนใจยังไงลูกสาวก็คือลูกสาวแหละครับและทันทีที่รถไฟกำลังออกก็มีรถไฟขบวนหนึ่งพุ่งตรงสวนทางมาซึ่งมันผิดปกติมากเพราะด้วยเวลาที่รถไฟคันอื่นกำลังจะออกมันไม่ควรมีรถไฟคันขับสวนมาแบบนี้เลยทำให้นายตรวจสถานีต้องเข้าไปเช็คดูว่ารถไฟคันนี้มันเป็นห้อยอะไรซึ่งในตอนนั้นคุณลุงเองก็แปลกใจเหมือนกันก็เลยแอบไปดูข้างหน้าต่างก็พบว่าไอ้รถไฟคันนั้นเนี่ยมันมีศพของคนตายอยู่ด้วยแถมยังมีร่องรอยของเลือดเจื่องนองไปทั่วจนกระทั่งพวกนายตรวจไปเปิดประตูปึ้งก็ปรากฏเป็นฝูงหนูจำนวนมหาศาลไหลทะลักออกมาแต่ลุงแกก็เห็นได้แค่นั้นนะครับพอโดนไอ้พวกอันธพาลเนี่ยเขามากระชากคอไปก่อนว่าลุงทำหอยอะไรเนี่ยไม่รู้จักลือมันระยะอะจนลูกสาวของแกอย่างถิงถิงต้องเข้ามาห้ามอย่าทำอะไรพ่อฉันนะไอ้เจ้านี่ก็เห็นว่าลูกสาวลุงสวยดีมาเล่นจำจี้กับพี่ไม่น้องและพยายามที่จะแทะโลมเธอจนพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่มีรูปร่างใหญ่โตเข้ามาขวางมันไว้ก็จะงัดแขนมันไปอย่างแรงก่อนจะบอกกับมันว่าลูกผู้ชายไม่ควรแอวสาวต่อหน้าคุณพ่อเขาโอ้โหโคตรหล่อเลยจนไอหัวหน้าอันธพาลเนี่ยต้องเข้ามาขอโทษขอโพยและบอกว่าศิษย์น้องของเขากำลังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนอภัยให้เขาด้วยเถิดนะท่านจอมยุทธพันมือเฮ้ไม่ใช่ว่าเขามีวิชาพันมืออะไรหรอกนะครับเขาแค่เอาผ้ามาพันมือไว้เฉยๆทุยพี่เบิ้มแกก็เลยยอมปล่อยไปจนถิงถิงเนี่ยต้องเข้ามาชมว่าขอบคุณค่ะพี่ชื่ออะไรคะเขาก็บอกว่าเขาชื่อพี่ตูชื่อจริงก็คือตูตีตะติ้งโหน่ง เรียกตู้ก็พอจนกระทั่งคุณพ่อของเธอเนี่ยเกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาเพราะกลัวว่าไอ้พวกฝูงหนูมันจะขึ้นรถไฟก็เลยขอตัวเดินไปก่อนและกำชับกับถิงถิงว่าให้ดูแลน้องชายให้ดีแล้วก็อย่าไปคุยกับไอ้ตู้ติ้งติ้งตุ้งตุ้งเต๊ะติ้งโหน่งมากเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเข้าใจป่ะซึ่งพ่อของถิงถิงเองก็เดินตามตู้รถไฟไปเรื่อยๆพอเขาตามเสียงหนูที่ดังจิ๊จี้จิ๊จี้อยู่ด้านบนก็ไปสังเกตเห็นสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่ดูคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างมาก
โอ้โห ลิงหลิง ลูกมาทำหอยอะไรที่นี่
แต่ลูกสาวเนี่ยก็บอกว่าจำแกไม่ได้แถมยังบอกว่าไม่รู้จักอีกจนแฟนหนุ่มที่นั่งคุยอยู่ตอนนั้นมียศเป็นถึงผู้พันทหารก็จัดการสั่งให้ลูกน้องเอาชายแก่คนนี้เนี่ยไปเก็บซะไอ้พวกทหารทั้งสองคนก็พยายามลากแกไปจนถึงท้ายตู้ของรถไฟก็จะจับแกใส่กุญแจมัดมือไว้และเริ่มสอบปากคำว่าแกเป็นใครไปอ้างตัวว่าเป็นพ่อของคุณหลิงได้ไงประเดี๋ยวเหนียวเลยแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงของชายคนหนึ่งดัง
โอ้โอ้
มาจากด้านข้างหลังพอพวกเขาหันไปดูเนี่ยก็พบว่าชายคนนี้กำลังถูกฝูงหนูลุมแทะจนแหว่งไปทั้งตัวทางด้านของฝูงหนูเองพอเห็นคนเป็นๆมันก็เริ่มตรงเข้าไปจู่โจมทหารทั้งสองนายนั้นจนกุญแจข้อมือเนี่ยร่วงลงกับพื้นลุงว่าเห็นท่าว่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบไปคว้ามับและไขกุญแจมือให้เป็นอิสระและรีบออกจากตู้นั้นแต่ก็ล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนาแต่พอเขาหันควับกลับมาก็ต้องพบว่าตอนนี้เหล่าผู้คนที่อยู่ท้ายตู้ได้กลายเป็นอาหารหนูกันหมดแล้วโอ้โห พอไม่มีทางเลือกเพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวลุงก็เลยใช้วิชาตัวเบากระโดดข้ามจุกจี้จุกจงกระโดดไปตรงนั้นและตรงนี้เพื่อหลบหลีกฝูงหนูที่อยู่ด้านล่างจนสามารถข้ามตู้นั้นไปได้อย่างปลอดภัยก่อนจะรีบมาบอกให้อีกตู้ฟังว่า
มีหนู มีหนูเข้ามากินกู รีบหนีเร็วสูหนูหนีหนูมา
จนในพวกชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยถึงกับงงอะไรของมึงก่อนที่จะหัวเราะด้วยความตลกเอ็นดูในความแบ๊วของลุงคนนี้
เป็นผู้ชายดีกว่าหนูเนี่ยนะคุยอยากจะขำให้ฟันเหยิน
ซึ่งไอ้พวกคนที่อยู่ในตู้ก็พากันขำจนน้ำตาเล็ดแต่พักหนึ่งก็มีชายคนหนึ่งวิ่งชักเดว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 มาไอ้พวกชาวบ้านก็ถึงกับงงเอ้าไอ้คนแรกเจอหนูไอ้คนนี้เป็นปากินสันรถไฟขบวนนี้ช่างอีหลีจริงๆก่อนที่ตัวของเขาจะมีหนูทะลุออกมาจากท้องพร้อมกับพวกฝูงโคตรหนูที่ทะลักกันมาอย่างกับสายน้ำ
กูรู้สึกมีอะไรครื้นเครงอยู่ด้านหลัง
แต่พอพวกชาวบ้านหันไปดูก็ต้องร้องอู้หูหนูจริงด้วย
เนี่ย ช่วยเยินด้วยหนูเขาไปในหำเยอะมาก
ซึ่งไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วนะครับว่าเขาก็พยายามจีบขากันวิ่งเข้าไปยังตู้รถไฟที่อยู่ด้านหน้าที่ในตอนนั้นพ่อของพันตีก็สั่งให้ลูกชายทำการตัดขบวนซะทำมาอย่างนั้นแล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารหนูด้วยไปซึ่งหลิงหลิงเองก็ไม่ยอมนะครับพยายามไปห้ามแฟนของเธอพ่อของฉันยังอยู่ข้างนอกคุณจะทำแบบนี้บ่ได้นะคะแต่เจ้าพันตีเนี่ยก็ไม่ฟังครับตอนถามบอกว่าไม่ใช่พ่อตอนนี้บอกเป็นพ่อตัวเองมันยังไงยังไงเนี่ยเด็กสมัยนี้เจ้าพันตีก็รีบออกไปตัดช่องน้อยแต่พอตัวและเริ่มถอดสลักเพื่อปล่อยตู้ขบวนอื่นๆที่ในขณะช่วงเวลานั้นทางฝั่งคุณพ่อของหลิงหลิงอย่างทิงทิงและน้องชายก็ได้รับการช่วยเหลือจากพี่ตู่ยอดมนุษย์พันมือที่สุดแสนที่แข็งแรงเขาก็ได้ช่วยเหลือทุกคนไว้โดยการปีนขึ้นไปบนหลังคาตู้และพากันรีบกระโดด jumping ขึ้นไปบนตู้ของพันตีได้สำเร็จซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้ทุกคนเสียใจเป็นอย่างมากเพราะคนที่อยู่ตู้หลังๆพากันตายเกลี้ยงไม่จากหนูก็จากรถไฟนี่แหละครับจนพวกเขาต้องเข้าไปด่าทอตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้จนพานเกือบจะทะเลาะกัน ระหว่างพวกทหารกับชาวบ้าน แต่พ่อของพันตีก็ใช้ปืนสั้นขึ้นมายิงขู่แต่เตือนสติกับทุกคนว่าฟังให้ดีท่านพี่น้องทั้งหลายถ้าเราไม่ทำแบบนี้พวกเราเนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารหนูเฉกเช่นกับคนที่ตายไปก่อนหน้านี้เราต่างหากล่ะที่เป็นคนช่วยชีวิตพวกท่านไว้เลยทำให้พวกชาวบ้านส่วนหนึ่งสงบเสงี่ยมลงก็ถูกนะไม่งั้นเราก็คงตายกันหมดซึ่งดูเหมือนเรื่องมันจะดีพอคุณพ่อก็ได้มาอยู่กับคุณลูกจะมีอะไรล่ะที่จะต้องคิดอีกถ้าไม่ใช่เพราะมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่หนีเข้ามายังตู้นี้ต่างถูกรอยหนูกัดเป็นจ้ำๆอยู่ทั่วตัวและสลบล้มตึงไปซึ่งลูกสาวของคุณลุงอย่างลิงหลิงเองก็เป็นนักเรียนแพทย์เธอพอจะรู้ว่าการกัดของหนูนำพาเชื้อโรคอะไรมาบ้างนี่เป็นผลมาจากเชื้อโรคเยอร์ซิเนียเป็นโรคที่เกิดจากหนูและติดต่อร้ายแรงเธอขอให้ทุกคนเนี่ยไปกักตัวโดยแยกคนที่ปลอดเชื้อและคนที่ติดเชื้อออกจากกันตู้ใครตู้มันไปเลยค่ะแต่ที่เธอไม่รู้ก็คือน้องชายคนสุดท้องของเธอเนี่ยดันถูกหนูกัดด้วยจนเหตุการณ์ทั้งหมดชุลมุนวุ่นวายไปกว่าเดิมพอไอ้พวกคนที่ไม่ติดเชื้อพยายามขับสายไล่ส่งพวกคนที่ถูกหนูกัดให้ไปอยู่ไกลๆพ่อหลิงหลิงก็เลยเข้ามาห้ามว่าเขารู้จักตัวยาที่สามารถรักษาเชื้อโรคชนิดนี้ได้และมันก็อยู่สถานีถัดไปนี่เองพวกเราเนี่ยจะจอดรถไฟเพื่อแวะที่นั่นจะได้เอายามารักษาทุกคนซึ่งชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับก็เห็นด้วยโดยเฉพาะพวกที่ติดเชื้อแต่ไม่ใช่สำหรับพวกที่อยู่ดีไอ้พวกนี้ที่นำโดยพ่อของพันตีก็ไม่อยากให้รถไฟจอดเพราะถ้ารถไฟจอดเมื่อไหร่พวกหนูจะตามเรามาทันและเข้าขยำทุกคนจนตายแน่นอนไอ้เจ้ากลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนที่พี่ใหญ่ของเขาเองก็ถูกกัดก็ไม่ยอมเลยรีบตรงเข้าไปจับพ่อของพันตีก่อนจะใช้ปืนจ่อและพูดขู่ว่าถ้าพวกนายไม่จอดเนี่ยกูจะเป่าขมองมันให้เละเป็นขมองหมูเลยไอ้พวกทหารทั้งกองก็เลยยอมก่อนที่เขาจะจับตัวพ่อของพันตีไปมัดติดไว้กับเก้าอี้และบอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะลงจอดในสถานีต่อไปและในขณะที่ทุกคนกำลังคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากผู้ปลอดเชื้อนั้นหลิงหลิงเนี่ยก็ไม่ไปเธออยู่กับน้องชายครับทำให้คุณพ่อต้องเข้าไปบอกเธอว่าทำไมเธอยังไม่ไปสักทีน้องติดเชื้อก็ต้องทิ้งให้อยู่ตู้นี้เลยทำให้สองพ่อลูกเนี่ยต้องทะเลาะกันก่อนที่หลิงหลิงจะเริ่มต่อว่าคุณพ่อว่าเอาแต่คิดถึงตัวเองไม่คิดถึงความรู้สึกคนอื่นคุณพ่อเธอก็บอกว่าเธอไปอยู่ตู้นั่นแหละถูกแล้วถ้าติดเชื้อขึ้นมาอีกมันจะยุ่งกันไปใหญ่แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงหลิงหลิงก็ไม่ยอมครับเธอยังยืนยันว่าจะอยู่กับน้องชายให้ได้จนลุงที่เป็นห่วงลูกก็เลยบอกกับทุกคนว่าผมเนี่ยจะออกไปเอายาเองเพื่อที่ทุกคนจะได้ปลอดเชื้อและไม่ต้องมารังเกียจกันซึ่งลุงแกก็ได้คนช่วยเหลืออย่างพี่ตูตัดติ้งโหนกน้องชายสุดท้องหนึ่งในสามอันธพาลและก็พวกชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งแต่หนึ่งในนั้นก็ดันมีถิงถิงลูกสาวของลุงแกด้วยแกก็ไม่รอช้านะครับเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เข้าไปต่อว่าลูกสาวอีกคนว่าข่าวนี้อะไรกันอีกลูกไม่ต้องไปหรอกคนรองก็มึนๆคนพี่จะมาเป็นแบบนี้อีกไม่ได้จนลูกสาวต้องอธิบายว่าพ่อจะบังคับหนูไม่ได้หรอกนะครอบครัวเราสูญเสียแม่ไปแล้วหนูจะไม่ยอมสูญเสียพ่อไปอีกคนเลยทำให้คุณลุงเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมเลยเริ่มมาคิดได้ว่าบางทีเขาเองนั่นแหละที่ชอบออกคำสั่งและบังคับลูกเกินไปก็เลยทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นคุณลุงก็เลยยอมให้ถิงถิงติดตามไปยังโรงพยาบาลด้วยแต่มีข้อแม้ว่าทางตู้รถไฟ จะให้เวลาพวกเขาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นถ้ามากกว่านั้นเมื่อไหร่รถไฟจะออกทันทีกลุ่มผู้ออกตามหายาก็ตกลงก่อนจะเริ่มทำตามแผนที่พวกเขาตั้งไว้แต่พอไปถึงเมืองที่อยู่ที่ว่านะครับพวกเขาพบกับศพเป็นร้อยนอนตายกองทับถมกันเกลื่อนแถมมันยังมีไอ้พวกตัวการที่ทำเรื่องนี้แอบหลบซ่อนอยู่ในเงามืดซึ่งจะเป็นตัวอะไรไม่ได้นั่นก็คือพวกฝูงหนูที่มีเป็นล้านนั่นเองแต่ทว่าในตอนนั้นลุงแกก็สังเกตว่าเฮ้ยไอ้พวกหนูเนี่ยมันกลัวแสงสว่างถ้าเราปีนข้ามไปตรงแสงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เฮียตู้ของเราก็เริ่มนำทัพทันทีโดยการปีนขึ้นไปยังโครงเหล็กของบ้านที่ดูจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยทำให้มีชาวบ้านตัวประกอบจำนวนหนึ่งร่วงไปเป็นอาหารหนูอยู่คนสองคนและกว่าจะข้ามฟากมาได้ก็เหลือเฮียตู้อยู่คนสุดท้ายแถมในตอนนั้นเมฆก็กำลังบังแดดเลยทำให้ไอ้พวกหนูสามารถหลบออกจากที่ซ่อนและด้วยความรีบร้อนพี่ตู้ของเราก็กระโจนโดดออกมาร่วงลงสู่พื้นดังป๊ากขาก็เนี่ยหักไปข้างหนึ่งเลยนะครับหักเฉยๆไม่ว่าหรอกนี่อะไรกระดูกแทงทะลุออกมาเฮียตู้ก็จัดการใช้หมัดเนี่ยชกไปที่ลำแข้งของแกดังป๊ากจนกระดูกกลับไปต่อกันเหมือนเดิมก่อนจะเริ่มวิ่งกระเพกกระเพกแซงทุกคนไปเฉยเลยและอีกนิดเดียวเองเท่านั้นทุกคนก็จะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วทั้งพี่ตู้และไอ้เจ้าอันธพาลก็พยายามที่จะกระโดดกระแทกประตูให้เปิดออก
เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่เปิดสักทีติดอะไรเกรงใจกูหรือเปล่าไอ้จะอ่ะอ้าวดึงเหรอโทษทีบ้านไม่มีเซเว่นน่ะ
และเมื่อทุกคนเข้ามาด้านในได้พวกเขาก็พบกับภารโรงคนหนึ่งที่อาศัยที่นี่พร้อมกับภรรยาและลูกชายที่ติดเชื้อพวกตะลุงที่เสร็จสิ้นการปฐมพยาบาลให้เจ้าคุณมูตู้แล้วก็เข้ามาสอบถามภารโรงว่ามีตัวยาเอสเปซิโกเจทิเมียไหมภารโรงได้ยินก็แสนจะสุดงงชื่ออะไรนะขออีกทีฟังดีๆอ๋อมียาตัวนี้มันรักษาโรคหนูกัดได้เหรอลุงก็บอกไอ้ยะใช่ใช่ยาตั้งอยู่ไหนพาผมไปเอาทีทางไอ้เจ้าภารโรงก็นำทางพาทุกคนไปกลับมาหาทางฝั่งของพวกที่รออยู่บนรถไฟกันบ้างในตอนนี้พ่อของพันตีก็เริ่มบอกกับทุกคนอีกครั้งว่าถ้าเกิดเรามัวแต่เป็นห่วงไอ้พวกที่ติดเชื้ออยู่แล้วก็คนเป็นๆอย่างพวกเราจะต้องตายไปด้วยแน่ๆเพราะพวกหนูกำลังใกล้เข้ามาทุกคืบแถมในตอนนั้นก็มีชาวบ้านที่เป็นผู้รอดชีวิตจากหมู่บ้านไกลๆก็วิ่งกระเจิดกระเจิงเข้ามาในตู้ของพวกเขาและเริ่มบอกว่าเนเนเนหนู หนูออกโจมตียามค่ำคืนนั่นหมายความว่าถ้าไร้แสงอาทิตย์พวกหนูจะออกมากินคนเลยทำให้พวกชาวบ้านที่อยู่ในตู้นั้นเกิดพากันกลัวขึ้นมานั่นรวมถึงไอ้เจ้าพี่รองหนึ่งในสามของพวกอันธพาลก็เกิดรักชีวิตขึ้นมาไม่สนแล้วพี่ใหญ่จะเป็นตายช่างหัวมันแล้วกันเขาก็เห็นด้วยกับความคิดพ่อของพันตีที่ไอ้เจ้าแฟนของลิงหลิงก็เริ่มออกคำสั่งให้ทหารทุกนายขับไล่ใครก็ตามที่ไม่เอาด้วยก็ให้ไปรวมกับตู้พวกติดเชื้อซะไม่อย่างนั้นก็จะถูกยิงทิ้งหลิงหลิงก็ถึงกับเวอเลยครับที่แฟนของตัวเองเห็นแก่ตัวขนาดนี้เธอก็เลยไม่ง้อแม่งแล้วก็ได้เลยกลับไปดูแลน้องชายที่ตู้ติดเชื้อแทนซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่นานไอ้พวกตู้คนปลอดเชื้อเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกันขึ้นมาว่าจะเอารถไฟนี่ไปที่ไหนดีจนป้าแก่ๆที่นั่งอยู่ริมหน้าต่างก็สังเกตว่าตอนนี้พวกหนูได้เข้ามารุมล้อมตู้นี้ไว้หมดแล้วป้าแก่ก็พูดออกมาอย่างโป่งๆว่า
เวรกรรมเวรกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
แกก็เลยเดินเข้าไปเปิดประตูและปล่อยให้พวกฝูงหนูหลุดเข้ามาขยำคนในตู้นั้นจนตายทั้งหมดไอ้เจ้าพันตีแฟนของลิงลิงเนี่ยก็พยายามไปทุบหน้าต่างให้ช่วยเขาด้วยหนูกระทำแต่ลิงลิงเองก็ปลงแล้วนะครับเธอช่วยอะไรเขาไม่ได้ปล่อยให้เวรกรรมนั้นเป็นตัวตัดสินทางฝั่งของคุณลุงแต่ขบวนการตามหายาเมื่อมาถึงโกดังต่างก็ต้องตกตะลึงเพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของโคตรลังหนูขนาดใหญ่และไม่ว่าจะดูยังไงก็ไม่ใช้ไรเอาซะเลยพอถ้าก้าวผิดไปนิดเดียวแล้วก็ถูกฝูงหนูลุมขย้ำหำแน่นอนเฮียตู้เลยบอกไม่ต้องห่วงผมจะไปเอายาจากโกดังมาให้แต่ลุงเห็นว่าขาแกไม่ค่อยดีกระดูกทิ่มออกมาแบบนี้พานจะไปตายเปล่าๆเดี๋ยวฉันจะจัดการเองฝากแกดูแลถิงๆด้วยล่ะโดยความที่ไม่อยากขัดใจพี่ตู้ของเราก็ให้ตาลุงเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องยาทั้งหมดจนกระทั่งแกไปเจอตัวยาก็จะโยนส่งมอบมาให้กับไอ้เจ้าพาโลงและล่วงลงตูบลงมาบนพื้นจนไอ้พวกฝูงหนูที่อยู่ในรังถึงกับสะดุ้ง
ใครมาปลุกพวกกูวะฟุดฟุดไอ้พวกมนุษย์ฆ่ามัน
เงี้ยละครับก็ต้องหนีกันสิคราวนี้แต่ทันทีที่กำลังวิ่งออกจากประตูไอ้เจ้าพาโลงเนี่ยก็ขังพวกเขาไว้และบอกว่าครอบครัวพวกเขาเป็นครอบครัวจนๆถ้าเอายานี้ไปรักษาลูกชายและเอาที่เหลือไปขายก็คงจะทำให้พวกเขาเป็นเศรษฐีโทษทีนะพี่ชายเย้ไอ้พวกที่เหลือก็พยายามที่จะทำลายประตูเพราะพวกฝูงหนูมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วจนพี่ตู้สามารถใช้วิชาอัดกระแทกจนประตูนั้นพังก่อนจะพาทุกคนวิ่งหนีออกมาและไปพบว่าไอ้เจ้าพะโลงที่วิ่งมาก่อนหน้านี้กำลังนั่งหมดอาลัยตายอยากพอทางลูกเมียของเขานั้นได้ตายไปแล้วลุงแกก็เลยรีบหยิบยาคืนมาและรีบวิ่งไปขึ้นรถที่ถิงถิงนั้นกำลังจะเป็นคนขับลูกขับรถเป็นเหรอ
เป็นดูซะ
ฉันว่าเราไม่ตายเพราะถูกหนูกัดก็ตายเพราะรถคว่ำนี่แหละเว้ยจนสุดท้ายถิงถิงก็สามารถใช้วิชาความสวยของเธอขับพาทุกคนจนหนีออกมาได้ก่อนจะกลับมาถึงที่รถไฟอย่างปลอดภัยแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมอีกตู้นึงมันเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าคุณลุงที่ถือยามาด้วยก็ถูกพ่อของพันตีพุ่งเข้ามากระแทกที่ศีรษะก่อนจะรีบเอายาหนีไปเฮียตู้เห็นอย่างนั้นก็ตรงเข้าไปจัดการเพื่อเข้าขัดขวางในทันทีไอ้เจ้าพ่อของพันตีก็บอกว่า
กูขอหลอดเดียวเท่านั้นแหละนะ
ก่อนจะบดขยี้ไปที่ขาของพี่ตู่จนเฮียแกบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถลุกขึ้นมายืนได้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยแกก็สามารถรวบรวมยาทั้งหมดและโยนกลับไปให้คุณลุงก่อนจะตะโกนบอกแกให้รีบขึ้นรถไฟหนีไปซะเพราะตอนนี้พวกฝูงหนูได้ตามพวกเรามาแล้วคุณลุงที่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องจำใจทิ้งเฮียตู้ไว้อย่างนั้นถิงถิงที่เสียใจก็ตะโกนเรียกหาพี่ตู้เขาเองก็ลุกขึ้นมายิ้มแบบเท่ๆและรวบรวมความกล้าครั้งสุดท้ายบอกรักให้กับถิงถิงรู้ว่าพี่ชอบน้องนะ ซึ่งสุดท้ายเขาก็ถูกฝูงหนูรุมกระซวกปิดตำนานเฮียตู้หมัดพันมือกับความรักของเขาไว้เพียงเท่านั้นส่วนเจ้าพ่อของพันตีที่ขอยาไปแค่หลอดหนึ่งก็พยายามคานตุปัตตุเป๋สุดแรงเพื่อไปให้ถึงศพของลูกชายก่อนจะบอกกับลูกชายของเขาว่า พ่อได้ยามาแล้วลูกซึ่งในท้ายที่สุดแล้วชะตากรรมของเขาก็ไม่ต่างกันกับคนอื่นๆที่เขานั้นเคยเอาเปรียบมาเพราะว่าทุกคนนั้นหนีความตายไม่ได้กลับมาหาทางฝั่งของพวกที่รอดชีวิตที่ขึ้นรถไฟมาก็ได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อรักษาโรคร้ายที่มาจากหนูต่างก็เฝ้ารออาการให้หายเป็นปกติแต่ในตอนนั้นทางคนขับรถไฟก็เข้ามาบอกกับทุกคนว่ารถไฟไปไหนไม่ได้แล้วเพราะด้านหน้ามีซากรถไฟที่เกิดอุบัติเหตุจอดขวางทางอยู่ถ้าเกิดพวกเราไม่รีบเคลียร์ทางเลยก็พวกหนูจะต้องตามมาทันแน่นอนลุงก็ไม่รอช้าบอกกับทุกคนว่าเอ้าไปช่วยกันหน่อยเร็วแต่คำพูดของแกเนี่ยก็ไร้ความหมายครับเพราะไอ้คนพวกนี้ไม่อยากจะทำอะไรพวกกูเหนื่อยชิบหายเลยว่ะไอ้ลุงจนลุงแกถึงกับโมโหดิฉันอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเพื่อไปเอายามาช่วยเหลือพวกแกทั้งหมดพอถึงเวลาที่พวกแกต้องช่วยเหลือคนอื่นบ้างกลับทำตัวไร้ประโยชน์ช่างน่าตลกสิ้นดีแกก็ไม่สนใจแล้วนะครับลุงแกก็ไปพยายามที่จะไปเลื่อนไอ้เศษซากรถไฟเนี่ยออกไปให้พ้นทางเพียงลำพังเพราะว่าในรถไฟยังมีลูกทั้งสามคนของแกที่จะต้องดูแลแกจะไม่ปล่อยให้ไอ้พวกหนูมาฆ่าลูกของแกเด็ดขาดลูกสาวของลุงก็เลยไปร้องไห้ได้ขอร้องทุกคนว่าช่วยกันหน่อยไม่ได้เลยคะจนไอ้พวกชาวบ้านที่ทนความสวยของเธอไม่ได้พอทุกปัญหาแก้ได้ด้วยความสวยพวกเขาทั้งหมดก็ได้รวมใจกันเป็นหนึ่งในทันทีแถมที่น่าซูฮกไปกว่านั้นไอ้เจ้าอันธพาลศิษย์น้องก็ได้ไปแอบเอาระเบิดของพวกทหารเข้ามามัดติดกับตัวเองและตรงเข้าไปหาพวกฝูงหนูที่กำลังกรูเข้ามาเป็นล้านๆตัวเพียงเพราะว่าอยากซื้อเวลาให้กับทุกคนได้มีชีวิตรอดและพูดกับพวกมันว่าเกิดเป็นชายใหญ่กว่าหนูหนูอย่างพวกมึงอ่ะกูไม่กลัวหรอกกูกลัวแต่หนูค้าหนูขาก่อนจะเริ่มจุดระเบิดตะบุ้มฆ่าไอ้พวกฝูงหนูได้เป็นพันๆตัวแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งฝูงหนูที่กำลังกรูเข้ามาเป็นคลื่นได้ส่วนทุกคนที่กำลังเคลียร์ทางเสร็จก็รีบวิ่งกลับขึ้นไปบนรถไฟเพื่อเอาชีวิตให้รอดยกเว้นก็เพียงแค่ลุงเท่านั้นที่กำลังยุ่งอยู่กับการสับรางเพื่อเปลี่ยนเส้นทางให้รถไฟนั้นไปต่อได้แต่ในขณะที่แกสับทางรถไฟจนเสร็จและวิ่งกลับไปนั้นก็พบว่าไอ้คันสับรางเนี่ยมันได้พังไปซะแล้วมันไม่สามารถล็อกตัวเองได้ถ้าไม่มีคนจับไว้ลุงแกพอเห็นว่าเป็นแบบนั้นก็ปล่อยไว้ไม่ได้เพราะกลัวว่าพวกลูกๆจะตกรางตายแกก็เลยใช้ตัวแกเองนี่แหละไปออกแรงเพื่อดันคันสับเพื่อให้รถไฟทั้งคันนั้นสามารถขับผ่านแกไปได้เมื่อรถไฟขับผ่านไปก็ไม่สามารถที่จะลดความเร็วได้เช่นกันเพราะในขณะนั้นไอ้พวกฝูงหนูนับล้านก็กำลังวิ่งไล่ตามมาติดๆจนลุงเองที่วิ่งตามรถไฟไปเรื่อยๆก็เริ่มหมดแรงเพราะมันช่างเหนื่อยซะเหลือเกินแต่แกก็ยังดีใจเพราะครั้งนี้ลูกๆของเขาสามารถรอดไปได้และก่อนที่รถไฟจะหนีห่างจากตัวของแกมากเกินไปนั้นแกก็ตะโกนสั่งเสียลูกๆทั้งสองคนว่าถิงถิงเอ้ยอย่าพยายามโตเป็นผู้ใหญ่มากนะลูกเพราะว่าการเป็นผู้ใหญ่นั้นมันลำบากส่วนลิงลิงเนี่ยพ่อห่วงแกมากที่สุดแล้วพ่ออาจจะดุด่าแกมากไปแต่พ่อรักแกนะฝากดูแลน้องทั้งสองด้วยก่อนที่สุดท้ายลุงแกจะค่อยๆยกมือของแกขึ้นมาและโบกมือลาลูกสาวอย่างอบอุ่นในเรื่องราวของ Rat disaster ก็จบไว้แบบน้ำตาแตกไว้เพียงเท่านี้แหละครับใครชอบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ